จากสถานการณ์ปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในปัจจุบันส่งผลเสียหายอย่างมากต่อระบบเศรษฐกิจและสังคมรวมทั้งความเป็นอยู่ของประชาชนที่ประสบอุทกภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาน้ำเน่าเสียที่เกิดขึ้นในเขตชุมชนของพื้นที่ประสบอุทกภัย ด้วยเหตุนี้กรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับมอบหมายจากศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือสปภ.ให้เข้าร่วมปฏิบัติการภารกิจบำบัดน้ำเสียโดยใช้น้ำหมักชีวภาพพดหกเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนจึงได้จัดงานกิจกรรมวันบำบัดน้ำเสียในพื้นที่ประสบอุทกภัยขึ้น
เวลาน้ำท่วมกรุงเทพสักพักหนึ่งจะลดหรือตอนนี้น้ำกำลังแช่ขังเนี่ย มันเกิดน้ำเน่าเหม็นประชาชนเดือดร้อนจะทำไปเรื่อยๆวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าแสนลิตร วันนี้ก็ปล่อยหกแสนลิตร สามแสนสามอยู่ที่กรุงเทพ อีกสองแสนเจ็ดลงจังหวัดใกล้เคียงน้ำหมัก ถ้าปริมาณหนึ่งไร่นี่ เราจะใช้น้ำหมักประมาณสิบห้าลิตร จะแก้น้ำเน่าเป็นน้ำดี กลิ่นเน่าเหม็นก็จะหายไป แต่ถ้าน้ำมันกำลังไหลเชี่ยวจะไม่ได้ผลเท่าที่ควร แต่ถ้าน้ำอย่างนี้เราได้ผลที่สุด
นอกจากนี้กรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังมุ่งหวังให้ประชาชนที่ประสบปัญหาอุทกภัยและสื่อต่างๆได้ทราบถึงประโยชน์และข้อดีของการใช้น้ำหมักชีวภาพพดหกโดยมีแผนการเข้าไปบำบัดและแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยที่เดือดร้อนตามชุมชนต่างๆโดยเร็วทุกวันจนกว่าน้ำเน่าเสียและกลิ่นเหม็นจะบรรเทาลงหรือหากไม่เพียงพอต่อความต้องการกรมพัฒนาที่ดินก็จะรีบดำเนินการผลิตให้เพียงพอจนกว่าปัญหาน้ำเน่าเสียจะหมดไป